ญหาการลบที่ครั้งที่แล้วจำได้ไหมที่เราเรียนไปช่วยทำแบบฝึกหัดหน้าที่เท่าไหร่คะครั้งที่แล้ว หน้าที่เท่าไหร่ลูก
ห้า
หน้าที่เท่าไหร่นะ หน้าที่
นาทีนาทีทีทีนานานาที
55จำได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยหนูตรวจไปพร้อมเลยนะคะ
ห้า
หนูมาดูข้อ
มันมัวค่ะเธอ
อะไรนะคะ
มันมัวค่ะ
มันมัว ตอนนี้ก็มัวเหรอ
แตงโมแตงโมแตงโม
มาดูข้อที่1พร้อมกันค่ะข้อที่1โจทย์บอกว่ายังไง พ่อของต้นกล้าเพาะต้นแมม นกฮูก1,790 17,990 ต้นนะคะวิธีนี้นะคะแล้วก็ เพาะต้นนกฮูกน้อยกว่าต้นถังทอง 6,300 ต้นพ่อของต้นกล้าเพาะต้นถังทองกี่ต้นดังนั้นใช้วิธีอะไรในข้อนี้ วิธี บวก ทันไหมคะ ถูกไหมลูกถ้าถูก
ไม่ทัน ไม่ทัน
เอา
ค่ะไม่ได้บวก
เหรอ วิธีไม่ถูกเหรอ
ไม่ทันไม่ทัน
ให้ตรวจไม่ต้องขีดอย่าเพิ่งขีดเขียนอะไรลงไปในนี้ เอาใหม่วิธีบวกข้อ2วิธีอะไรคะ ข้อ2วิธีอะไรลูก
เอาภาพมืดภาพมืด
รอแป๊บหนึ่งข้อ2ที่หนูทำวิธีอะไรเอ่ย
ที่ลบค่ะ
วิธีลบถูกไหมคะ หนังสือพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช 2554 มี 1,148 หน้า หนังสือศัพท์คณิตศาสตร์มีอยู่ 876หน้า
ที่ไหนวะ
เขาถามว่าแล้วหนังสือศัพท์คณิตศาสตร์มีทั้งหมดกี่หน้าเป็นวิธี
ลบ
ลบ
ลบลบลบ
ขีดเครื่องหมายถูกเลยนะคะ
ไปบวกบวกลบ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 
ถัดมาค่ะข้อที่3เกษตรกรขายข้าวได้กำไร 67,500 บาท ขายข้าวได้กำไรน้อยแตงโม
7,500
14,890 บาทเกษตรกรขายแตงโมได้กำไรเท่าไหร่ดังนั้นเป็นวิธี บวกถูกไหมลูกถูกไหมคะ
ค่ะถูกค่ะ
ข้อ4ค่ะ จากการสำรวจจำนวนสุนัขและแมวในจังหวัดนนทบุรี พบว่ามีสุนัข 86,057 ตัว
แป๊บนึงครับเดี๋ยวเริ่มก่อน
แมวน้อยกว่าสุนัข 54,675 ตัว สำรวจพบแมวกี่ตัวดังนั้นเป็นวิธี ลบถูกไหมคะ ถูกไหมลูก ทีนี้วันนี้แล้วถัดมาค่ะข้อที่5ข้อที่5วิธีอะไรคะ
ใช่ไหม
ข้อที่5บวกข้อที่6วิธี
ไม่รู้
อ้าวไม่รู้ได้ไงไม่ทำเหรอ
ทำครับ
ไม่ได้ลบ
วิธีลบนะคะทีนี้วันนี้มาต่อเลยหนูเปิดหนังสือไปหน้าที่หน้าถัดไปหน้าเท่าไหร่คะ50เท่าไหร่ลูก
58 ค่ะ
50
ทำถึงหน้าไหนคะเธอ
58 หน้า 58 นะคะ
8 5 8 5 8นี่สือ
โอเคอ่านโจทย์พร้อมกันเร็ว1 2 3
ได้ทำ
ขุนเปิดบัญชีออมทรัพย์ กับธนาคารออมสินจำนวนเท่าไหร่เลย 18,550 บาท เมื่อครบ10 ปีขุนปิดบัญชีได้เงิน 24,000 24,005 บาทขุนได้เงินเพิ่มมากี่บาทวิธีอะไรเอ่ย วิธีอะไรลูก วิธีอะไรครับเจฟวิธีอะไรครับ
วิธี
วิ
เปิดบัญชีฝากออม
ธีอะไรคะ
บวกค่ะ
วิธีลบนะดังนั้นหนูเขียนว่ายังไงเริ่มต้นเลยเขียนมาเลยขุน เขียนตามเลย ขุนฝากเงินเท่าไหร่คะ
คุณฝากเงิน
ฝากออมทรัพย์แล้วกัน กี่บาทจำนวนกี่บาทคะ
ผู้ฟังหลุดนะ
เหรอคะเธอ
อะไรนะลูก
เตรียมตามเธอเลยเหรอคะ
โคตรดังโคตรดัง
เขียนตามเลยค่ะ ขุนฝากออมทรัพย์จำนวน
เบลอ เลย
18,550 บาท
เธอขามันมัว
ขุน
มันมัวเหรอ
ฝากออม
มัวเยอะเลยเหรอลูก
ไม่เอาแล้ว คุณฝากเขียนผิด
ออมทรัพย์ จำนวน
มันมัวค่ะ
เจ็ดมัวไหม
ไม่
ไม่เป็นกับอินเทอร์เน็ตออมหรือเปล่า
มัวเลย
ถัดมาเป็นไงต่อลูก เมื่อครบ10 ปีมีเงินเป็นยังไงเอ่ย
แบบนี้สบายกว่า มันปวดหลังนั่งแบบนี้
ครบ10 ปี ขุน
อืม อร่อย
ปิด บัญชี
ครบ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 
ได้เงินเท่าไหร่คะ 20,405 บาท ถามว่า ขุนได้เงินเพิ่มกี่บาท
ครบ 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 ครบ
วิธีอะไรเอ่ยวิธีลบเอา
10 ปี
20,405 บาทลบกับ 10,850 บาท
ครบ10 ปี
อ่ะช่วยกันลบให้หน่อย
ครบ10 ปีคุณ
ทันไหมคะ
มา ไม่ทัน บัญชีดำ
อ๋ออยู่เฉยไม่คนหนึ่งไม่พูดเลย
OMG
มาหรือยังลบเลขซิได้เท่าไหร่ลูก
มันไม่สลับไง
ยังไม่เสร็จค่ะ
มันสลับกันไงไม่รู้เลย
อ่ะโอเคอ่ะเขียนต่อ
หน้าที่เท่าไหร่
หน้าที่58ครับ
ใครมา ลูกไว้เจ้า เขียนผิด
เอาหมู อันของใหม่
ไปแป๊บปิดไฟ
เสร็จแล้วลบเลขช่วยหน่อยตอบเท่าไหร่คะข้อนี้
ของ
นี่มันเสียงดังไม่ อยู่ไปด้วย
ทันไหมลูก
ไม่ชอบเนี้ย ผมว่าได้ผิด
ไม่ได้ปิดไมค์นะให้
ไม่เกี่ยวกับ
ตอบเท่าไหร่คะใครลบเลขแล้วข้อนี้
ลบใส่สมุดเป็น ลบใส่ นี่เหรอคะ
อะไรนะคะ โทษใส่ด้านข้างก็ได้มาโทษช่วยกันค่ะเอาอะไรตั้งลูก 20,405ลบกับเท่าไหร่เอ่ย 18,550ช่วยกันลบเลขเร็ว5ลบ0ได้เท่าไหร่เอ่ย5ลบ0 5ลบ0ได้5ลบ0ได้
ศูนย์ ห้าลบศูนย์ได้ห้า
ได้5 0ลบ5ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ทำยังไงไปยืม4มามีค่าเป็น10 4เหลือ3
อนุบาลหนึ่ง
10ลบ5เหลือ10ลบ 5 เหลือ5
ห้า
4ลบ5ได้3ลบ5ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ทำยังไงเอ่ย
ไปยืม
ไปยืมมาให้ใครไปยืมมาก่อนให้0ไปยืม2มา2เหลือ1 0เหลือเท่าไหร่ลูก เหลือ9 3ดังนั้น13ลบ5เหลือ
ก็
ผมยอมมาตั้งนั้นเลยเนี่ย
เท่าไหร่คะ 13ลบ5
แปดค่ะ
เหลือ8 9ลบ1 9ลบ8ค่ะเหลือ9ลบ8เหลือ1ดังนั้นคำตอบตอบเท่าไหร่เอ่ย 1,855 บาท ดังนั้นขุนได้เงินเพิ่มมาเท่าไหร่คะ 1,855
คุณไม่อยากดู เลย เดี๋ยวแล้ว
เสร็จไหมคะ
พอดีเลยไม่ต้องบอกว่า เป็นอะไร เป็นอะไรค่ะ
ถัดมาค่ะ
จะเป็นฟ้องสั่งค่ะ
เสร็จยังคะ
ต้องจีน่าค่ะเชอร์
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวเชื่อพาทำก่อนถัดมาค่ะ ข้อที่สอง
ค่ะ
เสร็จหรือยังข้อหนึ่งเสร็จหรือยังลูก ข้อที่สอง
อย่างน้อยอย่าง
พ่อต้องการเลี้ยงไก่โดยค่าเสียค่าใช้จ่ายในการสร้างโรงเรือนและกรงทั้งหมด
ค่ะ
เป็นเงินเท่าไหร่เนี่ย 50,000 บาท พ่อจ่ายค่าสร้างกรง 28,000 บาท ถามว่าพ่อจ่ายค่าสร้างโรงเรือนเท่าไหร่ เป็นวิธีอะไรลูก
ไม่เห็นไม่ใช่
วิธีอะไรคะ
ที่มันบัง หัว
ฮะ
หัวค่ะ
เขาบอกว่าอย่างนี้ พ่อสร้าง
ต้นไม้
โรงเลี้ยงไก่ เสียงไมค์ใครเนาะ โรงเลี้ยงไก่สร้างทั้งหมดเท่าไหร่ลูก เป็นเงินกี่บาทเนี่ย 53,000 บาท และกรงทั้งหมดสร้างโรงเลี้ยงไก่กับกรง
ไม่ได้ปิด
แต่พ่อจ่ายค่าสร้างกรงไปเท่าไหร่ ฝั่งนี้คือค่าสร้างกรงเท่าไหร่คะ
อันนี้
28,000 แล้วถามว่าค่าโรงเลี้ยงไก่ฝั่งนี้เท่ากับเท่าไหร่ ดังนั้นเป็นวิธี ลบ เพราะว่าเขาบอกแล้วว่าสร้างจ่ายเงินไปทั้งหมด 53,000 บาทหนูเขียนตามเลยค่ะ ค่าใช้จ่ายในการสร้างโรงเรือนและกรง ใช้ถอนหายใจ
ไป
ไม่
ค่ะ
ระบายแล้ว
ลงเรือนเหรอคะเจอ
โรงเรือนโรงเรือน ดังนั้นวิธี ลบ ลบเลย
ไม่ใช่แต่ น้ำน้ำต้มไอ้น้ำดูไหมไม่ดูเทียบผิดเลยน้ำดูไหมล่ะดิ ไม่ รู้สึก หนูบอกว่า เนี่ย แมวนี่
ได้ไหมคะ
เออ
ช่วยกันลบค่ะ0 ลบ 0ได้
ศูนย์
0 ลบ 0ได้
ศูนย์
เปิดแล้วไม่
0 3 ลบ 8ได้ไหมคะ ไม่ได้ไปยืมจาก 5 มา4เป็น13
ใช่ค่ะ
13 ลบ 8ได้เท่าไหร่เอ่ย
ลบใช่ไหมคะเจอ
ลบค่ะลบ13 ลบ 8เหลือ
ยังไม่เสร็จเลย
ห้าค่ะเพื่อ
4 ลบ 2เหลือ
สองค่ะ
2ดังนั้นคำตอบตอบ 25,000 บาท
แปดแปด แปด
ทันไหมคะแต่ก้อนทันไหมลูก
ไปเก็บสมุดก่อนเก็บ ด้วยกันเพราะว่าอ่าน ไม่ยกเองยกเอง
ทันไหมคะ
ไม่จบแล้วเหรอจบอะไรเรื่องพอแล้ว
แล้วค่ะ
ไม่เสร็จนะคะ
ที่หน้าคะ
อะไรนะคะ
สีหน้าคะ
อะไรกี่หน้าเดี๋ยวดูตัวอย่างที่3ก่อนค่ะเดี๋ยวได้ทำแน่นอนรีบเลยลูก
สองหน้า
ถัดมาข้อที่2
เดี๋ยวครูจะให้อ่านหนังสือนะ
ข้อ3โจทย์บอกว่าพ่อค้าปิดราคาขายโทรทัศน์ไว้คือติดราคาไว้ค่ะ 34,500 บาท แต่ลดราคาให้ลูกค้าที่มาซื้อด้วยเงินสด ถ้าซื้อเงินสดลูกค้าจะต้องจ่ายเงิน 29,325 บาท ถามว่าพ่อค้าลดราคาให้ลูกค้ากี่บาท ที่อะไรคะ วิธีอะไรลูก
ลบ
วิธี
ลบ
อยากรู้ว่าลดไปกี่บาท ดังนั้นก็เอาราคาที่ติดไว้กับลบกับราคาที่เราจ่ายไปเขียนไปเลยค่ะ พ่อค้า ปิดราคา ขายโทรทัศน์ วิธีลบ
เรียน
โอเคเดี๋ยวช่วยกันลบเนาะ0 ลบ 5ได้ไหมลูก0 ลบ 5ได้ไหม ฮัลโหล เขียนอยู่เหรอ
ห้า
0 ลบ 5ได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ได้ทำยังไงถึงจะลบได้ครับ
ต้องไปยืมตัวข้างหน้าครับ
ไปยืมตัวข้างหน้าแล้วตัวข้างหน้าเป็นเลข0แล้วทำยังไงครับดากอน
แล้วก็ เลขศูนย์
เอา
ไปยืมห้าครับ
ไปยืม5 เหลือเท่าไหร่คะ5เหลือ4
เหลือสี่
0ตัวนี้เหลือเท่าไหร่ลูก
เหลือเก้า
เหลือ9 0ตัวสุดท้ายเป็น10
10
ลบได้แล้วช่วยกันลบเงยหน้าขึ้นก่อนค่ะช่วยกันลบเลขก่อนค่อยเขียนเนาะ10 ลบ 5เหลือ
เหลือห้าครับ
5 9 ลบ 2เหลือ
9 ลบ 2เหลือ
เหลือ
7
7 4 ลบ 3เหลือ
เหลือหนึ่ง
1ถัดมาค่ะ4 ลบ 9ได้ไหมลูก
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไปยืมจากใครมา ยืมจาก3 3เหลือ
3เหลือ2
4เป็น14 14 ลบ 9เหลือ
14 ลบ 9เหลือ 5
5โอเค ดังนั้นพ่อค้าลดราคาให้ลูกค้ากี่บาทคะ 5,175 บาท
เดี๋ยวให้หนูเรียนเสร็จก่อนหนูก็กินข้าวก็ได้ แม่เสร็จก่อนก็ได้ ไปกินข้าว
โกตั้งนานลืมเปิดไมค์
อยู่ว่าเจษหายไปไหนไม่ได้ยินเสียงเลย
โง่ตั้งนานลืมเปิดไมค์
เขียนทันไหมลูก
<laughs>
แล้วค่ะ
เสร็จไหมคะ
ด้วยเขียนชื่อแม่มัน เขียนชื่อลูกมัน อันนี้คือแม่มันอันนี้คือลูกมัน เขียนชื่อลูกมัน
ภูมิใจทันไหมลูกภูมิใจ
เสร็จแล้วค่ะเจอ
อ่า ต้องทันไหมครับ
ไม้ไม่ได้ปิดอันนี้คือ วงกลมลูกอันนี้คือลูก
อ่ะทีนี้แบบฝึกหัดมีอยู่ทั้งหมดกี่ข้อหนูลองเปิดดูสิคะมันมีทั้งหมดกี่ข้อ
หนึ่ง สองสาม
สามค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มี6ข้อ
หกข้อ
พาทำแล้ว3ข้อเหลืออีกกี่ข้อคะ
ข้อค่ะ แล้วอีกสามข้อค่ะเธอ
เหลืออีก 3ข้อคือข้อ4ข้อ 5
ข้อสี่ข้อห้าข้อหกข้อ
4 5และ6นะคะให้หนูทำเอง
ทำเองใช่ไหม
ทำได้ไหมคะ
ที่เขาอยากเป็นคน
กำลังทำครับ
ลองทำดูเนาะ
การ
หน้า4ข้อ 4ข้อ5และข้อ
ฟ้า เสียงน้อง
6นะคะให้หนูทำเองข้อ4ข้อ5ข้อ6ทันไหมลูกทันไหมคะ ยังไม่เสร็จมีไหม
ทำข้อสามเสร็จแล้วค่ะ
ใครยังไม่เสร็จข้อ3มีไหมคะ
ไม่
ข้อหนึ่งกับข้อสามยังไม่ได้ทำเลย
อร่อยแล้วยกลงจากเตา
เดี๋ยว 21
เทใส่กะละมังพักไว้ให้เย็น
เจฟปิดก่อนลูกปิดก่อน
จากน้ำดองแล้วลงมาล้างปูให้สะอาด
โอเคน่าจะเสร็จหมดแล้วเนาะมีใครไม่เสร็จไหมคะ
น้องเลย เอาเลยวงกลม
ใครไม่เสร็จไหมลูก
เร็วขนาดนั้น
เขียนข้อสี่อยู่เนี่ยครับ
นะ
เขียนข้อสี่อยู่ครับ
ข้อ4เองอ่ะทีนี้ไงนะก่อน ฟังนะคะแบบฝึกหัดมีอยู่กี่ข้อ
เอาเลยค่ะ
นะคะ กี่ข้อ3ข้อข้อไหนบ้างเอ่ย ข้อ 4
ข้อสี่ข้อห้าข้อหก
ข้อสี่ข้อ
ข้อ 5 และ
ค่ะ
ห้าข้อหกข้อ
ข้อ 6นะคะให้ลองทำเองลองอ่านดูแล้วก็ลองเขียนเองนะคะ โอเค วันนี้มีแบบฝึกหัดแค่3ข้อ